ฟูด้าคืนชีวิตหญิงจีนวัย หกสิบเอ็ด ปี รักษามะเร็งเต้านมลุกลามไปตับ ด้วยคีโมเฉพาะจุดร่วมกับยามุ่งเป้า
ฉันมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายร้อนผิดปกติ ต่อมาถึงพบว่ามีก้อนที่เต้านม หมอยืนยันว่าเป็นมะเร็งเต้านม หลังจากนั้นฉันก็เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลท้องถิ่น ผ่านไปประมาณหนึ่งปีครึ่ง ฉันกลับไปตรวจอีกครั้ง แล้วก็พบว่ามะเร็งลุกลามไปที่ตับที่โรงพยาบาลนั้นให้ยาฮอร์โมนชนิดหนึ่งกิน แต่ไม่แน่ใจว่ายานั้นได้ผลกับฉันหรือเปล่า เพราะก้อนมะเร็งยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ เหมือนควบคุมมันไม่ได้เลยค่ะ ฉันเคยทำการรักษาด้วยวิธีจี้ร้อนหนึ่งครั้ง ตอนนั้นหลังทำอาการก็ดีขึ้นมาก แต่พอครบสามเดือนกลับไปตรวจอีกที พบว่ามีก้อนเพิ่มขึ้นอีกห้าหรือหกก้อน หมอบอกว่าไม่สามารถรักษาแบบอื่นได้แล้ว แนะนำให้ทำคีโม ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง สามีของฉันไปหาข้อมูลทางออนไลน์ แล้วก็รู้ว่าที่โรงพยาบาลของพวกคุณชื่อเสียงดีมาก ที่นั่นมีหลายวิธีในการรักษามะเร็ง และผลการรักษาก็ดีมากด้วย เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันได้มาพบผู้อำนวยการหนิวเพื่อปรึกษาอาการ ท่านบอกว่ามะเร็งของฉันกำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว จากนั้นฉันจึงเริ่มเข้าพักรักษาตัวที่นี่ค่ะ ที่นี่แตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นมาก เพราะจะวางแผนการรักษาเฉพาะบุคคลให้แต่ละคน โดยพิจารณาตามชนิดของมะเร็ง และอาการของผู้ป่วยแต่ละราย ที่นี่ฉันได้รับการทำหัตถการรักษาคีโมเฉพาะจุดทั้งหมด แปด ครั้ง รวมแล้วทั้งหมด แปด ครั้งจริงๆ ค่ะ หลังทำได้เพียง สอง ครั้ง ก้อนมะเร็งก็เริ่มเล็กลง ฉันดีใจมากเลยค่ะ เพราะตอนแรกก้อนมะเร็งใหญ่มาก ก้อนที่ใหญ่ที่สุดขนาดถึง ห้าจุดหก เซนติเมตร หมอเริ่มจากการรักษาแบบฉีดยาเข้าเส้นเลือดในตับ พอก้อนเริ่มเล็กลง ก็ทำการตัดชิ้นเนื้อมาตรวจเพิ่มเติมค่ะ ผลตรวจชิ้นเนื้อพบว่าเป็นชนิด เฮอร์ negative ทู แสดงออกในระดับต่ำ แพทย์จึงให้ยามุ่งเป้าสำหรับกลุ่ม เฮอร์ negative ทู ต่ำ หลังจากได้รับยามุ่งเป้าไปสามรอบ ฉันกลับมาทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจติดตามผลอีกครั้ง ผลออกมาว่าก้อนมะเร็งเล็กลงอย่างชัดเจน จำนวนก้อนก็ลดลงมากด้วย แล้วยังมีถุงยาเฉพาะที่พวกคุณจัดเตรียมไว้ให้ด้วย ทำได้ดีมากเลยค่ะ ฉันประทับใจมากจริงๆ ในถุงยังมีระบุละเอียดเลยว่าต้องกินยาอะไร ชื่อยาอะไร อยู่เตียงไหน กินอย่างไร จัดการได้ละเอียดและใส่ใจมากค่ะ แค่เห็นถุงยาที่จัดไว้ ฉันก็รู้เลยว่าที่นี่บริการดีมาก ฉันยังเก็บถุงยาใบนั้นไว้เป็นที่ระลึกเลยค่ะ ผู้อำนวยการหลี่หงเหมย เป็นแพทย์ที่มีคุณธรรมสูงมาก ฝีมือทางการแพทย์ก็ยอดเยี่ยมจริงๆ พูดตามตรงเลยนะคะ ตอนใกล้จะถึงตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันยังไม่มั่นใจเลยว่าจะมีชีวิตรอดถึงวันนั้นไหม แต่หลังมารักษาที่นี่ ฉันรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ตอนนี้ฉันมั่นใจมากกับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้ และเชื่อว่าตัวเองจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอาการหายดีเมื่อไหร่ ฉันอยากกลับมาที่นี่เป็นอาสาสมัครค่ะ
เธอคือผู้ป่วยหญิงวัย หกสิบเอ็ด ปี เป็นมะเร็งเต้านมที่แพร่กระจายไปตับ ผู้ป่วยรายนี้มีมะเร็ง แพร่กระจายไปหลายตำแหน่งในตับ หลังจากมาพบผู้อำนวยการหนิวในการตรวจครั้งแรก ท่านเห็นว่ามีจุดแพร่กระจายในตับจำนวนมาก และก้อนค่อนข้างใหญ่ จึงตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษาเฉพาะของโรงพยาบาลเรา คือการรักษาแบบให้คีโมเฉพาะจุด ผู้ป่วยได้รับการรักษา หก คอร์ส ผลลัพธ์ดีมาก ก้อนมะเร็งหดตัวลงอย่างชัดเจนในหลายจุด ต่อมาเราได้ทำการเจาะชิ้นเนื้อจากตับเพื่อตรวจอีกครั้ง ผลพบว่าเป็นมะเร็งชนิด เฮอร์ negative คือแสดงออกต่ำ เราจึงอ้างอิงตามแนวทางการรักษาล่าสุด และแนะนำให้ใช้ยากลุ่ม เอ ดี ซี เมื่อกลับมาตรวจติดตามอีกครั้ง ผลเกินความคาดหมายมาก ขนาดก้อนมะเร็งลดลงไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเห็นได้ว่าการรักษาแบบผสมผสานมีความสำคัญอย่างยิ่ง และการเลือกแนวทางที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด